สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สอนโดยครูน้ำค้างนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนกันในเรื่องอะไรคะ การเปลี่ยนแปลงทางสารเคมีใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาขึ้นบทที่ 4 นะคะ คือเรื่องแรงในชีวิตประจำวัน ก็จะแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อใหญ่นะคะ ก็จะเป็นการหาแรงลัพธ์หลายแรงนะคะ ในแนวเดียวกันที่กระทำต่อวัตถุ แล้วก็แรงเสียดทานนะคะนักเรียน เรามาดูนะคะมาตรฐานการเรียนรู้หรือว่าตัวชี้วัดนะคะว 2.2 นะคะ เข้าใจธรรมชาติของแรงในชีวิตประจำวัน ผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะ ลักษณะการเคลื่อนที่แบบต่างๆของวัตถุ รวมทั้งนำความรู้ไปใช้ประโยชน์นะคะป.5/1 นะคะ อธิบายวิธีการหาแรงลัพธ์ของแรงหลายแรงในแนวเดียวกันที่กระทำต่อวัตถุในกรณีที่วัตถุอยู่นิ่งนะคะ จากหลักฐานเชิงประจักษ์ค่ะป.5/2 นะคะ เขียนแผนภาพแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุที่อยู่ในแนวเดียวกันและแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุป.5/3 นะคะ ใช้เครื่องชั่งสปริงในการวัดแรงที่กระทำต่อวัตถุค่ะ เรามาดูแรงลัพธ์ แรงลัพธ์คืออะไร แรงลัพธ์ก็คือผลรวมของแรงนะคะ ที่กระทำต่อวัตถุ โดยพิจารณาจากขนาดและทิศทางของแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะ การออกแรงหลายแรงในทิศทางเดียวกันนะคะ คือผลลัพธ์ของแรงจะเท่ากับผลรวมของแรง ส่วนการออกแรงในหลายแรงนะคะ ในทิศทางตรงกันข้ามก็คือ ผลลัพธ์ของแรงนะคะ จะเท่ากับผลการหักล้างของแรงค่ะ เรามาดูแรงนะคะ หรือว่า force นะคะ คือสิ่งที่มากระทำต่อวัตถุนะคะ แล้วทำให้วัตถุเนี่ยเปลี่ยนแปลงรูปร่าง แล้วก็เปลี่ยนแปลงทิศทางการเคลื่อนที่นะคะแรงนะคะเป็นปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทางนะคะ มีหน่วยเป็นนิวตันนะคะ ซึ่งเขียนย่อได้คือตัว N ใหญ่นะคะสามารถเขียนบอกขนาดแล้วก็ทิศทางของแรงได้ด้วยลูกศรดังนี้นะคะ 1 นะคะ ความยาวของลูกศรนะคะ แทนขนาดของแรง ซึ่งลูกศรที่มีความยาวมากนะคะ ขนาดของแรงก็จะมากเช่นกันค่ะอย่างอันนี้แรงขนาด 80 นิวตันใช่ไหมคะ ลูกศรก็จะยาวนะคะ ส่วนลูกศรที่มีความยาวน้อย ขนาดของแรงก็จะน้อยเช่นกันนะคะ อย่างอันนี้แรงมีขนาด 20 นิวตันนะคะเราลองเอา 20 นิวตันไปเปรียบเทียบกับ 80 นิวตันนะคะ ซึ่ง 80 นิวตันใช่ไหมคะ จะมีขนาดลูกศรที่ยาวกว่า 20 นิวตันใช่ไหมคะ เรามาดูข้อ 2 นะคะ หัวของลูกศรนะคะ แทนทิศทางของแรง เช่น แรงมีทิศทางไปทางขวามือ หัวลูกศรก็จะชี้ไปทางขวามือนะคะ ส่วนแรงมีทิศทางไปทางซ้ายมือ หัวลูกศรก็จะชี้ไปทางซ้ายมือนะคะ เรามาดูตัวอย่างการอ่านค่าขนาดของแรงนะคะ แรง 80 นิวตัน จากภาพนะคะ แรงมีขนาด 80 นิวตัน มีทิศทางไปในทางขวามือใช่ไหมคะ หัวลูกศรก็จะชี้ไปในทางขวามือ ส่วนรูปที่ 2 แรง 20 นิวตัน จากภาพมีขนาดแรง 20 นิวตันนะคะ มีทิศทางไปทางซ้ายมือ หัวลูกศรก็จะชี้ไปทางซ้ายมือนะคะ ไปตามขนาดของแรงค่ะ แรงลัพธ์นะคะ เป็นการออกแรงที่กระทำต่อวัตถุมากกว่า 1 แรงนะคะ มีผลทำให้วัตถุเคลื่อนที่หรือว่าหยุดนิ่งนะคะ โดยพิจารณาจากขนาดแล้วก็ทิศทางของแรงที่มากระทำต่อวัตถุ ซึ่งผลของแรงลัพธ์ที่ได้นะคะ มี 3 กรณีนะคะเรามาดูกรณีที่ 1 นะคะ แรงนะคะ แรง 2 แรงนะคะ ขึ้นไปมีขนาดเท่ากัน หรือไม่เท่ากันนะคะ จะกระทำต่อวัตถุเดียวกันในทิศทางเดียวกัน แรงลัพธ์มีขนาดมากกว่า 0 วัตถุเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันกับแรงที่มากระทำจะอันนี้ดูจากรูปนะคะ แรง 1 ออกแรง 20 นิวตัน แรง 2 ออกแรง 30 นิวตันเราจะมาดูว่าจะเคลื่อนที่ไปทางไหนนะคะ ก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ซึ่งจะได้แรงลัพธ์เท่ากับ 50 นิวตันนะคะ เรามาดูวิธีการหาแรงลัพธ์กันค่ะ อันนี้เป็นการหาแรงลัพธ์นะคะ แรงลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับผลรวมของแรงทั้งหมดที่มากระทำต่อวัตถุ เรามาดูแรงที่ 1 กับแรงที่ 2 อันนี้เป็นแรงลัพธ์นะคะแรงที่ 1 ได้ 20 นิวตันใช่ไหมคะ มาบวกกับแรงที่ 2 ก็คือ 30 นิวตัน จะได้ขนาดของแรงลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่คะ 20 บวก 30 ก็จะได้เท่ากับ 50 นิวตันนะคะ ซึ่งวัตถุนี้นะคะจะเคลื่อนที่ไปทางขวามือด้วยแรงลัพธ์ขนาด 50 นิวตันนะคะก็คือเคลื่อนที่ไปข้างหน้าไปทางขวามือ เรามาดูกรณีที่ 2 นะคะ แรง 2 แรงนะคะที่มีขนาดไม่เท่ากันกระทำต่อวัตถุเดียวกันในทิศทางตรงกันข้าม แรงลัพธ์ที่มีค่ามากกว่า 0 นะคะ วัตถุเคลื่อนที่ไปในทิศทางของแรงที่กระทำมากกว่า เรามาดูแรง 1 แรง 1 ออกแรง 50 นิวตันใช่ไหมคะแรงที่ 2 ออกแรง 20 นิวตัน เมื่อทำการออกแรงนะคะ ก็จะได้เป็น แรงก็จะได้เป็น 30 นิวตัน เรามาดูการหานะคะอันนี้เป็นแรง 1 แรง 1 ได้ 50 นิวตัน แรง 2 ได้ 20 นิวตันใช่ไหมคะ ซึ่งทั้งสองแรงเป็นการออกแรงในทิศทางตรงกันข้ามใช่ไหมคะ เราก็นำมาลบกันแรง 1 50 นิวตัน ลบแรงที่ 2 20 นิวตัน จะได้ขนาดของแรงเท่ากับเท่าไหร่คะ 30 นิวตันใช่ไหมคะ วัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปทางขวามือนะคะ ด้วยแรงลัพธ์ 30 นิวตันค่ะ เรามาดูกรณีที่3นะคะ ก็คือแรง2แรงที่มีขนาดเท่ากัน กระทำกับวัตถุเดียวกันในทิศทางตรงกันข้ามนะคะ แรงลัพธ์มีค่าเท่ากับ0นะคะ วัตถุไม่มีการเคลื่อนที่นะคะนักเรียนเรามาดูแรงที่1ออกแรงไป40นิวตัน เรามาดูแรงที่2ออกแรงไป40นิวตัน ผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ0นะคะ เพราะว่าแรงทั้ง2แรงมีค่าเท่ากันเรามาดูวิธีการหาแรงลัพธ์แรงลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับผลรวมของแรงลัพธ์ทั้งหมดที่กระทำต่อวัตถุใช่ไหมคะ แรงที่1 40นิวตัน แรงที่2 40นิวตัน40ลบ40เท่ากับ0ใช่ไหมคะแรงลัพธ์จึงมีค่าเท่ากับ0นะคะ ซึ่งทำให้วัตถุนะคะไม่มีการเคลื่อนที่ อยู่นิ่งนะคะนักเรียน เรามาดูการนำแรงนะคะมาใช้ในชีวิตประจำวัน อันนี้เป็นรูปการปั่นจักรยานใช่ไหมคะ อันนี้พายเรือ อันนี้การสร้างสะพานนะคะ อันนี้การใช้ม้าลากเกวียนนะคะ ส่วนอันนี้ชิงช้านะคะ ครูมีวิดีโอให้นักเรียนได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวนักเรียน
การทดลองเรื่องมารวมแรงกันเถอะ อุปกรณ์การทดลอง ถุงทราย 500 กรัม 1 ถุง เครื่องชั่งสปริง 2 อัน วิธีการทดลอง ใช้เครื่องชั่งสปริง 1 อัน ลากถุงทรายให้เคลื่อนที่อย่างช้าๆ ในแนวราบ ด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมอ สังเกตและบันทึกขนาดและทิศทางของแรง ใช้เครื่องชั่งสปริง2 อัน ลากถุงทรายที่มีหูเกี่ยว2หู ให้เคลื่อนที่อย่างช้าๆ ในแนวราบ ด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมอ โดยดึงเครื่องชั่งสปริงในแนวขนานกัน และอยู่ในทิศทางเดียวกัน สังเกตและบันทึกขนาดและทิศทางของแรง จากเครื่องชั่งสปริงทั้งสอง ทำซ้ำข้อ 2 แต่ให้เครื่องชั่งสปริงการทดลอง
จากการทดลองนี้นะคะครูก็ได้สรุปแล้วก็เฉลยมาให้นักเรียนอยู่ในนี้เรามาดูกันตารางที่ 4.1 นะคะ ขนาดแล้วก็ทิศทางของแรงดึงนะคะ เมื่อดึงถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริงแบบต่างๆเครื่องชั่งสปริง 1 อัน ได้เท่าไหร่คะ 4 นิวตันใช่ไหมคะ เครื่องชั่งสปริงอันที่ 2 นะคะ คือมีไหม ไม่มีนะคะ อันนี้เป็นการทดลองเครื่องชั่งสปริง 1 อันก่อน ผลรวมของแรงดึงก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 4 นิวตันนะคะทิศทางการออกแรงก็จะไปทางไหน ไปข้างหน้านะคะ หรือว่าไปทางขวามือนะคะนักเรียน ทิศทางที่เคลื่อนที่ของถุงทรายมีลักษณะแบบไหนคะ มีลักษณะคือมีทิศทางตามแรงดึงนะคะนักเรียน เรามาดูเครื่องชั่งสปริง 2 อันขนานกัน เครื่องชั่งสปริงอันที่ 1 ออกแรงได้เท่าไหร่คะ 2 นิวตันใช่ไหมคะอันที่ 2 ออกแรงได้ 2 นิวตันนะคะ ผลรวมของแรงดึงเท่ากับ 4 นิวตันใช่ไหมคะเท่ากับเครื่องชั่งสปริงอันที่ 1 เลยใช่ไหมคะ ผลรวม เรามาดูทิศทางในการเคลื่อนที่ของถุงทรายก็คือ มีทิศทางตามแรงดึงทั้งสองเลยนะคะนักเรียน ส่วนอันนี้เป็นคำถามนะคะ ข้อ 1 ถามว่าเมื่อดึงถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริง 1 อัน กับการดึงถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริง 2 อันในแนวราบขนานกัน ขนาดของแรงรวมนะคะ เท่ากันหรือไม่ แล้วก็มีทิศทางเหมือนกันหรือไม่ ตอบนะคะ ขนาดของแรงรวมนะคะ มีขนาดเท่ากัน แล้วก็มีทิศทางเหมือนกันค่ะ คือมีทิศทางไป ทางเดียวที่กับทางเดียวที่ดึงนะคะ ข้อ 2 ถามว่าสรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไร ก็คือตอบนะคะ ถ้าสองแรงนะคะกระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกัน วัตถุจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันกับแรงดึงทั้งสองแรงเลยนะคะนักเรียน